สวัสดีค่ะ เปลวนะคะ วันนี้นะคะ เปลวอยู่ที่หาดทับแขกนะคะ จังหวัดกระบี่นะ วันนี้มาพามาเที่ยวนอกสถานที่นะคะ วันนี้จะชวนมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง การฟิตหุ่นนะคะ เตรียมหุ่นใส่ชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่กันนะคะ รวมทั้งวิธีการเลือกชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดบิกินี่ที่ใส่ยังไงให้ปังนะคะ เดี๋ยวตามไปที่ห้องเปลวแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เข้ามาที่ห้องพักเปลแล้วนะคะ อยู่ที่โรงแรมทับแขกบูติกกระบี่นะคะ อันนี้เป็นห้องแบบพูลวิลล่านะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการฟิตหุ่นใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าใส่บิกินี่นะคะสำหรับอย่างเปลตอนนี้ก็อายุ สี่สิบสี่ แล้วเนาะ จริงๆการที่จะรักษาหุ่นเพื่อให้ ใส่บิกินี่อย่างนี้นะคะ ให้แบบไม่มีหน้าท้องให้ขายังดูเรียวสวยอยู่ จริงๆต้องบอกว่า ไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ก็ทำได้นะคะ วันนี้จะมาเล่าเคล็ดลับให้กันฟังนะคะ อ่ะ ขอนั่งก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเปลฟิต ฟิตหนักๆจริงๆก่อนที่จะมาเที่ยวเนี่ยประมาณ เดือนหนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งทำอะไรบ้างก็คือจริงๆการที่จะทำให้หน้าท้องลีนแบบไม่มีหน้าท้อง ไม่มีไขมันหน้าท้องเนี่ยนะคะ หลักๆคือต้องลดอาหารก่อนนะคะ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เปลก็จะ ทำ fasting ก็คือเปลจะไม่กินมื้อเช้านะคะ แล้วก็จะมากินอีกทีตอนเที่ยง นะคะ แล้วก็กินอาหารเย็นตอนประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วนไปอย่างเงี้ย มื้อเช้าก็จะไม่กินก็เรียกว่าทำ fasting นะคะ มื้อกลางวันเนี่ยเปลจะกินน้อยมาก คือจะกินแบบ นมแบบ high protein whey protein อะไรอย่างเงี้ย กับอะโวคาโด หรือไม่ก็ เป็น เอ่อมันเผาบ้าง ฟักทองนึ่งบ้าง บางทีก็ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินแค่นี้นะคะ ระหว่างวันก่อนมื้อเย็นถ้าหิวก็จะกินเป็นอาหารที่ไม่อ้วน อย่างเช่นเป็นโยเกิร์ต เป็นกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อจะ ให้ร่างกายมันลีนนะคะ อย่างที่สองที่ต้องทำก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ เพื่อจะลดไขมันทั้งตัว นะคะ เป็น cardio แบบ HIIT training นะคะ วันหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยๆต้อง cardio สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ บางครั้งก็ชั่วโมงกว่า บางครั้ง cardio เสร็จแล้วก็ต่อด้วยท่า พวกท่า toning ท่าเล่นหน้าท้องเล่นขา แล้วก็รวมทั้งเล่น weight ด้วยนะคะ เล่น weight ด้วย ถามว่าเล่นอาทิตย์ละกี่วันนะคะ สำหรับเปลก่อนจะมาเที่ยวเปลเล่น บอกว่า เจ็ด วันละกันเล่นทุกวัน นอกจากมีวันไหนที่กลับบ้านดึกมากๆ สามทุ่ม สี่ทุ่มก็อาจจะไม่ได้เล่น แต่ว่าถ้าเป็นวันปกติเปลออกกำลังกายทุกวันโดยอย่างที่บอกนะคะ เน้น cardio เพื่อเอาไขมันออกให้ร่างกายมัน lean เป็นหลักนะคะ ก็คือเล่น HIIT Training HIIT คือ High Intensity Interval Training นะคะ มันจะทำให้ Heart Rate เนี่ยพุ่งสูงขึ้นเร็วกว่าเราไปวิ่งธรรมดา หรือว่าไปปั่นจักรยานไปจ็อกกิ้งธรรมดานะคะ ก็คือ เล่นหนักสลับเบาอย่างเช่นเล่นหนัก ยี่สิบ วิพัก สิบ วิอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีวิดีโอเกี่ยวกับ HIIT Training เนี่ยค่อนข้างเยอะใน YouTube เพื่อนๆสามารถไป หาวิดีโอแบบนี้มาเล่นได้ แนะนำให้เล่นอย่างน้อยสัก สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เล่นเสร็จแล้วก็ต่อด้วยเล่นหน้าท้องหรือจะเล่นเวท เล่นขา เล่นแขน พยายามออกกำลังกายให้ได้ทุกส่วน พวกท่าฮิต การออกกำลังกายแบบฮิตเนี่ยส่วนมากเขาจะได้ทุกส่วนอยู่แล้ว จะมีทั้งขา คือมันจะมีการกระโดดด้วยนะคะ มันจะ high impact นิดนึง บางคนถ้า มีปัญหาที่เข่าจะไม่แนะนำให้เล่น HIIT เพราะว่า HIIT เนี่ยจะมีการกระโดดมี Impact ค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันได้ผลในการ burn ไขมัน ดีมาก heart rate เนี่ยพุ่งปี๊ดเลยนะ ขนาดบอกว่าเล่นแบบ ยี่สิบนะ ยี่สิบ วินาทีต่อกันแล้วพัก สิบ วิเนี่ย แต่ว่า ยี่สิบ วิเนี่ยท่ามันจะยากมากท่ากระโดดท่า jumping jack ท่า burpee อะไรต่างๆ heart rate พุ่งแล้วก็เราก็พักกันสั้นๆ สิบ วินะคะเปลทำอย่างเงี้ยมาประมาณ จริงๆเกือบสองเดือน แต่ว่ามาหนักๆเนี่ยช่วงเดือนสุดท้ายก่อนมาเที่ยวนะคะ ทีนี้ถามต่อว่าแล้วเวลาเราจะเลือกชุดว่ายน้ำอย่างเปลก็อายุ สี่สิบสี่ แล้วเลือกชุดว่ายน้ำยังไง เปลแนะนำว่าถ้าเป็นบิกินี่นะคะ อย่างตัวนี้เปลซื้อจาก ไอ จี เนาะ จะ high cut นิดนึง แต่เปลว่าถ้าเราอายุมากแล้วอย่าไปโป๊เยอะมาก อย่าไป high cut สูงมาก อย่างตัวนี้เปลว่าก็กำลังดีแล้วนะคะ คือถ้าไม่ high cut เลยอ่ะ cut ต่ำมากอ่ะ มันจะทำให้เราขาเราเนี่ยดูสั้นนะคะ ขาเราจะดูสั้น อันนี้เป็นตัวที่เป็นตัวหนึ่งที่ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะหน้าอกเล็กเหมือนเปลนะคะ ก็คือแนะนำว่าอย่าไปใส่ ที่มันเป็นโครงเสริมเยอะๆ เพราะว่าใส่แล้วบางทีมันเสริมเยอะแล้ว เนื้อเราจริงๆไม่มีเนี่ย มันจะมีช่องโหว่ระหว่างหน้าอกกับกับตัวบรานะคะ อย่าซื้อแบบนั้นก็คือซื้อแบบฟองน้ำเบาๆก็พอนะคะสำหรับคนที่ไม่มีหน้าอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูชุดอื่นกันบ้างนะคะ แป๊บหนึ่งขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ มาที่ชุดที่สองกันบ้างนะคะ สำหรับใครที่ไม่กล้าใส่ two piece หรือว่าไม่กล้าใส่บิกินี่นะคะ ก็แนะนำเป็น one piece นะคะ แต่ว่า one piece เนี่ยสิ่งสำคัญมาก ให้มัน high cut นิดนึงนะคะ ถ้าไปเคยมีชุดว่ายน้ำที่ไม่ high อ่ะ มันจะแบบอยู่ประมาณเนี้ย ใส่แล้วมันจะดูแบบขาสั้นมากๆ ใส่แล้วมันจะไม่สวยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลือกอย่างตัวนี้เนี่ย มันจะมีเว้าช่วงเอวนะคะ ทั้งสองข้าง จะทำให้เราดูหุ่นดีขึ้น จะทำให้เอวดูเล็กลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี detail ให้ดูใกล้ๆนะคะ มันจะเขาจะแยกระหว่าง ตัวบราข้างในกับตัวนอกนะคะ แล้วมันก็จะเปิดตรงนี้นิดนึง คือดูไม่โป๊แต่ว่าทำให้ดูหุ่นเราดูเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ ให้ดูข้างหลังข้างข้างๆนะคะ ข้างหลังนะ ตัวนี้แนะนำมากๆเลยสไตล์เนี้ยนะคะ ที่มีเว้าเอว อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะทำให้เราดูหุ่นช่วยพรางหุ่นเรา แล้วก็ทำให้เราดูเพรียวขึ้นนะคะ ดูดูแบบ ดูตัวดูมีเอว ดูมีสะโพกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วดูขายาว อันนี้แนะนำมากๆ อันนี้เป็นของไม่ได้โฆษณาให้ใครเลยนะ แต่ว่าพอดีใส่แล้วสวยก็เลยแนะนำ อันนี้เป็นยี่ห้อแอนนี่บรานะคะ ก็ซื้อมาตอนเซลล์ตกอยู่ที่ประมาณตัวละ เก้าร้อย กว่าบาทนะคะ จากราคาเต็มประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะใส่วันพีซนะ อย่าไปใส่แบบเปลเคยมีตัวหนึ่งเป็นวันพีซ มันจะคัดประมาณนี้แล้วขามันจะดูสั้นมากเลย เราจะดูไม่เพรียว เราจะดูแบบหุ่นเราจะดูไม่สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวต่อไปเลยนะคะ นี่จะมี accessory ด้วยเป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมลายเข้ากับชุดเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาถ่ายรูปจริงๆใส่เสื้อคลุมแล้วจะไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าถ้าใครขี้อายนะคะ การมีเป็นเซตแบบนี้ก็คือมีเสื้อคลุมกับชุดลายเดียวกัน บางทีก็ ช่วยให้เราแบบ ยังไงเดียเขินใช่ไหมก็ใส่ปิดก่อนที่จะลงทะเลหรือว่าระหว่างใส่เดินในรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราใส่ไปที่เกาะห้องด้วยนะ ช่วงไหนที่ไม่ได้ถ่ายรูปโพสต์รูปใส่ชุดว่ายน้ำก็จะใส่อันนี้คลุมไว้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็ซื้อทั้งเซตเหมือนกันของ Annie Bra เหมือนกันตกอยู่ที่พันกว่าบาทนะคะ ให้ดูชุดว่ายน้ำอย่างเดียวนะคะ แนะนำว่าเวลาถ่ายรูปนะคะ ถ้าใส่เสื้อคลุมด้วยเนี่ย จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ คือลองมาแล้วนะคะ เวลาถ่ายรูปจริงๆเนี่ย ใส่แต่บิกินี่จะสวยกว่านะคะ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ high cut แต่ก็ไม่ low จนเกินไป มันจะกำลังดีนะคะ แล้วแปลว่าถ้าใส่เอ่อบิกินี่แบบ ตัวล่างอะ่ะ ถ้าเอวสูงอะ่ะ บางทีมันจะทำให้เราดูตันนะคะ แนะนำตัวที่เรียกว่าต่ำๆนิดนึง ต่ำกว่าสะดือมาเยอะนิดนึง จะทำให้ดูหุ่นดูเพรียวกว่านะคะ ดูมีเอวกว่า ถ้าเกิดหุ่นไม่ดีจริงแล้วไปใส่แบบ เรียกว่าปิดมาขนาดนี้แบบ high waist อะค่ะ เราจะไม่เห็น คือมันจะดูหน้าท้องมันจะดูตันๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแบบนี้เรียกว่าชุดว่ายน้ำเต็มก้นนะ แปลว่า ขนาดนี้กำลังดีนะคะ คือถ้าใส่แบบเป็นแบบบราซิเลียนเลยเนี่ย มันจะเปิดก้นเยอะมาก แล้วบางทีคนอายุขนาดเราอย่างเช่นแบบสี่สิบกว่าอะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จะให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ให้ดูใกล้ๆ ฟองน้ำมันจะเยอะเห็นป่ะ ฟองน้ำมันจะเยอะนะในขณะที่จริงๆเป็นคนที่ เรียกว่าหน้าอกเล็กอะ่ะ บางทีเนี่ยถ้าเราใส่ตัวที่มีฟองน้ำเสริมเยอะมากๆเนี่ย เวลาบางทีมันจะโป๊ได้เพราะว่ามันจะมีช่อง เพราะว่าหน้าอกเราไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีช่องทำให้บางทีแบบ มองข้างๆอาจจะเห็น หน้าอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกถ้าเราหน้าอกเล็กเนี่ย อย่าไปเลือกที่มีบราเสริมหนาๆนะ เอาบราบางๆ เอาเอาฟองน้ำบางๆพอ อย่าไปเลือกฟองน้ำเยอะๆนะคะ แต่ว่าชุดนี้ก็คือก็ คือเวลาถ่ายรูปไปทะเลมีลายดอกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงมันก็ถ่ายรูปแล้วมันก็จะสวยขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปที่ชุดต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นชุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่ชุดนี้นะคะ ก็เป็นบิกินี่เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ของ Annie Bra แต่ว่าซื้อตอนลดราคาก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้เนี่ย high ไม่ high cut มากแต่ก็ไม่ต่ำจนเกินไป แล้วข้างหลังก็ปิดเต็มก้นนะคะ คือเราจะไม่ค่อย แนะนำแบบว่าเปิดก้นเยอะสำหรับอย่างเราๆที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วเราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอะเนาะก็ ใส่ประมาณนึง แต่ว่าที่แนะนำตัวนี้นะคะให้ดู ตัวนี้จะเหมาะกับสาวอกเล็กนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันมีเสื้อบังไง มันมีผ้าบังข้างหน้าแบบนี้เรามันจะไม่เห็นนะคะว่าเราแบบหน้าอกเราเล็กมันจะไม่เน้นอะว่าหน้าอกเราเล็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่โป๊ด้วยตัวนี้นะคะ แนะนำ แล้วก็สีนะคะ สีสดสดเวลาถ่ายออกทะเลถ่ายในรูปเนี่ย สีจะขึ้นมากนะคะ สีพวกสีแดง สีเขียว หรือตัวนี้เป็นสีม่วงเนี่ย ก็จะแบบ ใส่แล้วถ่ายรูปออกมามันจะเด่นนะคะ แนะนำว่าเวลาซื้อชุดว่ายน้ำนะคะ ก็ ลงทุนนิดนึงนะคะเปลเคยซื้อชุดว่ายน้ำแบบจาก ไอ จี ชุดละสามร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า cutting มันไม่โอเคเลยอะแล้วก็แบบทรงมันแปลกๆ คือเย็บไม่เรียบร้อย คือส่วนมากเนี่ยเขาจะเอามาจากเมืองจีน พวกพวกชุดแบบสามร้อย สี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าอยากใส่ให้แบบว่าดูแล้วมีคุณภาพดีนิดนึงก็ลงทุนนิดนึงซื้อของที่เป็นแบรนด์ บางครั้งแบรนด์เองก็ไม่ได้แพงอย่างตัวเนี้ยของ Annie Bra ก็ตกอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเอง คือคือเขามีเซลล์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว อันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้ขายให้เขานะคะ แต่ว่าพอดีซื้อชุดว่ายน้ำเขาแล้วรู้สึกว่าโอเคค่ะ ก็เลยแนะนำต่อนะคะ แล้วก็ใส่ดีใส่แล้วแบบ คือการเย็บการอะไรต่างๆเนี่ยโอเค เดี๋ยวให้ดูอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่เปลเตรียมมานะคะสำหรับใครที่แบบอยากมี accessory นะคะที่เข้ากันแบบ อยากจะโชว์แต่ช่วงบนแต่ว่าบางทีเดินชายหาดแล้วอายช่วงล่างก็สามารถซื้อ ซื้อเป็นเซตที่มี accessory อย่างตัวนี้เป็นกางเกงแบบเข้าชุดนะคะหรือบางคนเขาจะเป็นกระโปรงผูกข้างผ่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะแบบเออแบบไปเดินหาดแบบเก๋ๆอ่ะมีกางเกงเข้าชุดกันให้ดูใกล้ๆนะคะ มันก็จะเข้าชุดกันแบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้เนี่ย ฟองน้ำเขาจะไม่หนามากเพราะฉะนั้นใส่แล้วมันจะสำหรับอย่างเปลอกเล็กอย่างเงี้ยมันจะไม่ไม่ไม่โผล่มันจะไม่มีช่องว่างที่แบบ ปึ๊บแล้วส่องไปข้างๆแล้วเห็นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟองน้ำเขาไม่หนาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอย่าไปเลือกที่ฟองน้ำมันหนามากเพราะฉะนั้นถ้ามันหนามากแล้วมันหน้าอกเราไม่เต็มมันจะมีมีแกปตรงเนี้ยแล้วมันจะแบบโป๊นะคะเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะคะเวลาถ้าเกิดถอดกางเกงไปเล่นน้ำแล้ว คือเขาจะเข้าชุดกันเลยอะค่ะ เป็นลายเดียวกันหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็ของแอนนี่บรายเช่นเดียวกันไม่ได้โฆษณาจริงๆนะ แต่ว่าพอดีแบบเห็นราคาดีด้วยแล้วก็คุณภาพดีนะคะ อันนี้ก็จะ high cut ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะแบบผูกข้าง ซื้อเอ่อตัวล่างตัวบิกินี่ข้างล่างแบบผูกข้างก็จะดีเพราะว่าสามารถปรับปรับระดับความแน่นได้ถ้าใครอยากให้แน่นขึ้นก็ผูกให้แน่นขึ้นใครสะโพกใหญ่นิดนึงก็ปรับให้หลวมนิดนึงตรงนี้มันก็จะ flexible กว่านะคะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ข้างหลังเขาจะทำคนละสีเนาะเป็นสีเนื้อนะคะ ก็ลองดูนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดว่ายน้ำอยู่ไปเที่ยวทะเลนะคะก็ จะเป็นบิกินี่เป็นวันพีซนะคะอย่างวันพีซก็อย่างที่บอกแนะนำว่าเลือกที่อาจจะมีเว้าข้างนิดนึงนะคะเว้าข้างจะช่วยให้เราดูเอวเล็กลงไม่งั้นเนี่ยถ้าวันพีซแล้วหุ่นเราไม่เพรียวจริงเนี่ยเราจะดูตันไปหมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ายิ่ง low cut ด้วยขาจะดูสั้นมากนะคะเพราะฉะนั้นเลือกที่ cut สูงนิดนึงแต่ไม่ต้องสูงแบบเดี๋ยวนี้บางทีเขาเขา high cut กันแบบเรียกว่าคล้ายๆ G-string เลยอ่ะอันนั้นมันก็เกินไปเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครหรือว่าอยากจะมี accessory เก๋ๆเข้ากันก็ซื้อแบบเป็นเซตมาแบบนี้นะคะใส่ เดินชายหาดก็สวยอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะวิธี ฟิตหุ่นใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ใส่บิกินี่นะคะ ก็บอกไปแล้วย้ำอีกทีหนึ่งสำคัญสามเรื่องก็คือ อาหารนะคะ เราต้อง เอาไขมันในรวมรวมๆในร่างกายออกก่อน เราไม่สามารถจะลดไขมันเฉพาะส่วนได้อย่างบางคนบอกว่า ฉันมีพุง ฉันจะลดแค่พุงได้ไหมไม่ได้ มันต้องลดทั้งตัวนะคะ โดย การกินอาหารควบคุมอาหารตัวเองนะคะ กินอาหารที่คือลดของหวานสามารถถามว่าช่วงสองเดือนสองเดือนก่อนมามาเที่ยวเปลกินของหวานไหมเปลกิน แต่ว่าก็ไม่เกินอาทิตย์ละครั้ง หรือถ้าไม่กินได้จะดีมากเลย พวก น้ำหวานชากาแฟอะไรต่างๆ เบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เค้กเนี่ยพยายามงดนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายแบบ cardio จริงๆ ถ้ามีเวลาน้อยระหว่างมาซิทอัพนะคะ มาลดหน้าท้องอย่างเดียว cardio เปลแนะนำเลยว่า cardio แบบ High Impact แบบแบบ HIIT นะคะ High Intensity Interval Training ช่วยได้ เพราะว่าถ้า HIIT เนี่ย สี่สิบห้า นาทีเนี่ย เขาจะเล่นทุกส่วนอยู่แล้ว ทั้งแขนขา ขาเนี่ยจะเล่นหนักมาก แล้วก็หน้าท้องจะมีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเล่น HIIT ไปแล้วนะคะ flush ไขมันออกแล้วลดไขมันทำให้ร่างกายเรา lean แล้วเนี่ย ไม่ต้องซิทอัพก็ยังได้เลย ซิทอัพเป็นของแถมนะคะ ถ้าไม่มีเวลาคือ cardio เป็นหลักก่อนเลยนะคะ ก็ขอให้สำหรับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะกำลังต้องการ lean ตัวเองอยู่นะคะ พยายามแบบ อยากจะลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ นะอย่าลืมนะคะ ต้องใจแข็งนิดนึงกับเรื่องกินนะคะ ต้องใจแข็งมากๆ คือถ้าถ้ายังกินของหวานเยอะอยู่ ยังกินแป้งเยอะอยู่เนี่ย ยากมากเลย จะออกกำลังกายให้ตายไป ยังไง แต่ถ้ายังกินไม่ดียังไงก็ไม่ได้นะคะ เรื่องกินคือเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งนะคะ ต่อมาคือ cardio แล้ว toning เนี่ย ถ้า cardio ถ้าร่างกายมัน lean แล้ว ไม่ต้อง toning ก็ยังได้ แต่ก็แนะนำให้เล่น weight ด้วยนะคะ เล่น weight จะทำให้เรามีกล้ามเนื้อ อย่างแขนอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันสวยงามขึ้นมีลอนมีอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยเบลก็เล่น weight อยู่ที่ประมาณ ตอนนี้เบลเล่น weight อยู่มี weight อยู่ เป็นชุดๆ ก็คือตั้งแต่หนึ่งถึงสี่กิโลนะคะ แล้วแต่ท่า ถ้าเป็นท่าที่เล่นขา เบลก็จะเล่นที่สี่กิโลนะคะ แขนก็อาจจะอยู่ที่สองถึงสาม แล้วจริงๆการออกกำลังกายเพื่อลดหน้าท้องจริงไม่ต้องซิทอัพไม่ต้องนอนเล่นอย่างเดียว มีท่ายืนอีกเยอะแยะเลยที่สามารถเล่นหน้าท้องพร้อมกับใช้ weight ไปด้วย ก็จะยิ่งได้ผลเพราะว่านอกจากได้ท้องแล้วนะคะ ก็ ยังได้แขนได้ขาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะเวลาออกกำลังกายเน้น total body นะคะ ออกกำลังกายให้ได้ทุกส่วน อย่าไปเน้นส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ วันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอให้มีความสุขกับ Long Weekend นะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ